ถ้าดูใน YouTube แล้วมันยังไม่จุใจก็ตามไปดูต่อได้ใน Twitch MicknotMix นะครับไปแยกย้ายกัน แล้วทำไมทีมวาคิรี่มันตามกูมา
<laughs>
แม่ง มาเลย
ไปกบมาใส่ไอ้พวกอุ้ยแมงมุม
มันมีทั้งมดทั้งแมงมุมเลยล่ะ
แมงมุม
อืม
แมงมุม
อืม ยานทำไมมันจะมาถึงหมุนเป็นวงกลมอ่ะ
ไม่ต้องเล่นแมงมุมแมงมุม
อุ๊ย อื
อื
ม
ม ใส่แตก
ยิงเข้าหนึ่งนัดสะเทือนทั้งยานนะกูบอกเลยจังหวะเนี้ย
<laughs>
สะเทือนทั้งยานกูบอกเลย
เฮ้ยมดแดง
เฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยดิไอ้เหี้ยดิ
มึงมาอะไรกันเนี่ย มึงมาอะไรกันมึงมาอะไรกันมาอะไรกันมาอะไรกัน
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่
ซบมันก็จะไปแล้ว
ไอ้มดเวนอือ โอเค มดแดงมดแดงมดแดง
อืม
มดแดง
โอ้โอ้
มดแดงตายไม่ มาแล้วดิ
มาแล้วพี่เอาอยู่พี่เอาอยู่น้องพี่เอาอยู่
อย่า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 เออเออ
พี่เอาอยู่พี่ต้องยิงยานให้แตกสักลำหนึ่งก่อน เพื่อที่มันจะได้ไม่มา
เออ เออ
ยุ่ง มายุ่งไอ้เวรนี่ไอ้พวกมดนี่มัน
เอ้ย
อึดจนน่ารำคาญเลยวะ จะเปลี่ยนแม็กกระสุนกว่าจะเสร็จยานแม่งบินไปนู่นแล้ว อืม โหยิงทีแม่งกระตุกด้วยยิงทีแบบถอยหลังเดินถอยหลังเลยสัส
แตกหนึ่ง เอ้ย เอ้ย
อืม เฮ้ยยิงไปสี่นัดแล้วนะเฮ้ยยานมึงต้องใช้กี่นัดเนี่ย
เฮ้ยยาไม่แตก
อืม ห้านัด
อือ
โอเค
แตกสักที
ห้านัดยี่สิบห้าวิรวมๆ
อือ
มีเสน่ห์เหลือเกิน
อือ
เอ็งไปเก็บกล่องเขียวหน่อย <laughs> เอาพี่เก็บเองก็ได้ ไปเลย
หมด
ยังมีเฮ้ย
หลงหลงหลง
ทำไมมัน mark อะไรวะบนหัวเราเหรอ
เฮ้ยเหี้ยตัวอะไรอ่ะ
ฮะ โอ้ยทำไมมันดู หุ่นยนต์
ไม่ตายไปเนี่ย
เฮ้ย
โรบอท
อืม โอ้โหพลังทำลายมันต่างกับไอ้กบเยอะเลย
เฮ้ยหมวกหมวกขาดแล้วหมวกขาดแล้ว
ต้องทำลายเกาะมันก่อน
หมวกมันแตกแล้ว
โอ้ยมันคือเอเลี่ยนเลยนี่หว่า
ตาย ตายไหม ตาย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยน่ากลัว
โอ้โหดูมันยิงใส่ดิ ไอ้เหี้ยบัดซบมาก มันงอกได้เหรอ มาดิเวทมาดิมาดิมาดิมา เออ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 มึงมันก็เท่านั้นแหละ มันไม่ใช่หุ่นยนต์
คือเอเลี่ยน
มันคือเอเลี่ยนที่ใส่ชุดเกราะ มันใส่เกราะยิงเกราะมันก่อน ผมแม่งคือเอเลี่ยนใส่ก่อนแน่ๆแหละ ขอบใจที่ย้ำในเตรียมตัวทุกคนเตรียมถอย ช้าไปแล้วอ้า
เออ เออ เออ
ตามโอ้ยหลบไปหลบตามตามไปหลบตามตึกเดี๋ยวนี้
เฮ้ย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  อย่า
เราต้องรอทีมช่วยเหลือกว่าจะมาพยายามหนีเอาตัวรอด
ทีมเราอยู่ไหนหมดวะ
ทีมเรายังอยู่เนี่ยแหละมันก็หามันหาหลบอยู่ไงเพราะมันต้องรอกำลังเสริมจากในเรื่องที่แล้ว หัวหน้าหัวหน้า เราจะหลบได้อีกนานแค่ไหนกัน
ตามมาเพื่อนเอออ๋อต้องเป็นรับเพื่อนไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ต้องมาอยู่ใกล้เพื่อนเพื่อนมันถึงจะตามมา
กูไม่ได้ยินที่เอเบสพูดเลย
ไม่เกมที่พี่ฟันเขาเล่นหนังเกมยิงมดอะ
อ่าก็กูก็เล่นอยู่กับมันนี่
ใช่เหรอตัวเนี้ยนะ
ไอ้มันนะเว้ยอยากลองไหม
มาเลยเพื่อนตามมา
ดีใจที่ได้อยู่ชีวิตรอดนะ
ผมกำลังรวบรวมสมาชิกอยู่พี่
ดีมากน้องพี่จะไปจัดการมันแบบวัน by วันเลยสัตว์ ทิ้งลงมา
เฮ้ย
เฮีย ในที่สุดก็ได้แล้ว เจ้าสิ่งนี้แหละที่ทำให้เราไปถึงตัวศัตรูได้เร็วขึ้น
เว้ย
ดีมากน้องทนไว้อดทนได้ดี พี่มาละ
ว้ากูจะตายแล้วอยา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 
เอา
แบตเตอรี่หมดแบตเตอรี่หมดฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน
อืม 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 เอ่อ
เฮ้ยโอ้โหเฮียจนได้
เอ่อ
<laughs>
พี่พี่บินขึ้นไปไม่ได้โอเค
ไอ้เหี้ย แม่งไอ้เหี้ยไม่ใช่ลูกซองไอ้เหี้ยเอเลี่ยนเวน
มาแล้วพี่มาแล้ว <laughs> มาแล้วแต่ช้าหน่อยนะ
<laughs>
โอ้ย กูสมเพชไว้เฮ้ย
เออมันอยู่ตรงผมเป็นล้าน
เห็นร้านเลยอ่ะอันนี้
จัดการมันเพื่อน
พี่มาละ ไม่รอดแน่แบบเนี้ย
เอ้ยทหารกู ฆ่ามัน
เชี่ยมันกำลังจะฆ่าพวกเขา
ทหารกูฆ่ามันเออ เออ
แล้วมันบินลงยังไงอะน้อง
เออ
<laughs> ไงวะ
ยิงมันพี่
พี่ลงไม่ได้อะพี่พี่ลงไม่ได้อะ
เออทหารยิงมันทหาร
อืม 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 อืม
ทหารเรากำลังจะตายกันหมด
กูขับ ไม่เป็น
เออแบ็คซีหมอ
ขับไม่เป็นแม่งเฮ้ยน้องพี่พี่มาแล้ว
<laughs>
กูไม่ขับแล้ว เอ้ย
เออมัน ไปลองตัวลูกซองนะ
เนี่ยแหละพี่ก็มีลูกซองพี่ก็น่ากลัวกว่ามันนะ
อืมเฮียสักทีเฮียนี่แม่ง
ลูกซองในมือกูน่ากลัวกว่าเยอะ
โอ้กูติดศพมันโอ้โหยศพ
ที่พวกมันวิ่งหนีได้ด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
โคตรน่าเกลียดเลยเวน
อืมเฮีย
โอ้โห
จะหนีไปไหนแล้วมันหนีเร็วอะ
มันกิ้งหลบแบบ น่าเกลียด <laughs> มันกิ้งพอมันไม่มีเกราะมันก็กิ้งหลบเก่งสัตว์เลย
เออ
แล้วเร็วด้วยไง อืม ไม่ต้องยอมแพ้เพราะกูไม่ให้มึงยอมแพ้
ต้องเปลี่ยนปืนปืนนี้แม่ง ยานไม่มาแล้ว
เซอร์ไพรส์ มีบางอย่างออกมาจากยานแม่มัน โอ้ย โหต้องสองนัดพังโอเค
อืม
มันก็เหมือนยานอัปเกรดแล้ววะ มันต่างกันตรงไหน
อืม
อืม อืมฉันจะปกป้องนายเอง
Fire at the new type drones. We need to collect
ตรวจพบยานลำใหม่รูปแบบใหม่ อืม ทำลายพวกมัน อืมแล้วเอามาวินิจฉัย
อืม
ไว้ อืมสถานีมันก็โหดอยู่เหมือนกันนะแต่ต้องการโหดกว่านี้อืม อืม อืม โอเคถือว่าทำลายยานเร็วอยู่ อืมสไนสองนัด
เป็นจีโมด
อืม เรียบร้อยสวย ทำลายที่หัวมันหัวในหัวมันอยู่ไหนวะ
แตก
อืม โอเค
โอเค
ปล่อยมาอีกเหรอ มันปล่อยมาอีก
เออ อ่าดียังไง
ไว้เฮียมันเอามาเพิ่มอีกเหรอเอามาเพิ่มเหรอเก่งนักนะตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
อืม
ฮะ เก่งนักนะ อืม เอ้ย อืม
เออ
เยอะไปป่ะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันมันเยอะขึ้น
โหเยอะจัด
นี่คุณจะเป็นพลังที่แท้จริงของพวกศัตรู อ่ะ เออ สอยหน้าแม่งอืม สอยหน้าแม่ง
They start dropping these drones in other parts of the world, that would be a great disaster for humankind.
เอ้ย อืม
We must do something.
โอ้โห เราต้องทำอะไรสักอย่างนะ ไอ้เหี้ยมนุษย์หาเวลาไปสร้างหาพวกของต่อต้านมันได้ยังไงนะด้วยเวลาแค่นี้
โอ้ fucking shit
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นประเทศไทยนี่ไม่รอดแล้วไอ้เหี้ยประเทศแรกที่ตายนายกโง่
อย่าทำร้ายฉันเลย
แม่งเอ้ย อืม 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 let's go let's go ฉันกระสุนหมดแล้ว โอเค ฮู้
แตก
ฮ่าเอาเหลืออีกเหรอ
แตก
สวย
มาอีกแล้ว
อะไรวะ มันต้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบอกนะมีเงื่อนไขอะ โอเค ต้องทำลายมันเหรอ
ไม่ไปฟังบ้านนะ
เออมันปล่อยมาหยุดไม่หยุดเลยไม่งั้นมันก็ ถ้าปล่อยมาอีกแสดงก็ไม่ใช่ละ โจมตีอยู่ในระยะก็ตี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 เข้าไป เฮ้ยยานแม่มันจะไปแล้ว
ยานแม่ต้องยิงยานแม่เหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่เหมือนยานแม่มันจะหนี เพราะว่าหลังจากปล่อยลูกแล้วมันฆ่าเรามาไม่มันฆ่าไม่ได้ เดี๋ยวเราพี่รอเราพี่ใช้ป้ายรถเมล์ป้ายรอรถเมล์เป็นสถานที่หลบแล้วพี่โคตรเก่งไงอ้าวเออป้ายรถป้ายป้ายรถเมล์โคตรแข็งแกร่ง
อื อ อือ อย่า
ยานเยอะจัดเลยว่ะ อืม
อย่าอย่ามา
อืม เยอะจัดเลยโอ้โห อืม
โอ้แบตหมด
อืม อืมสองนัดสองนัด สองนัดโอเค ฉันโคตรแข็งแกร่ง อืม อืม
แตก
อืม
แตกซะ
แล้วกูใช้หลังคาเป็นที่หลบ อืม
The enemy is dispatching a
แตกให้หมด
อืม โอ้โหมีอาวุธใหม่ด้วยเหรอ
Autonomous battle robots. They will act on themselves
อืม
แตก ให้หมดไอ้พวกโง่
once they land on the ground and destroy everything around.
โอ้โห
Their combat strength is phenomenal.
อาวุธ
We might need to sacrifice a whole team to simply take out one robot.
อาวุธโจมตีของ มันมันเกินกว่าที่เราจินตนาการ ไว้
อืม
พวกมันปล่อยมาเท่าไหร่
We have confirmed
แตกซะ
เรายืนยันมาว่า
over one thousand.
พวกมันถูกปล่อยลงมาข้างๆเราอีกแล้วเหรอเอเลี่ยนอีกเหรอ
เอเลี่ยนอีกแล้วอ่ะ
แม่งเอ้ย บ้าไป นี่มันเกินกว่าที่เราจะรับมือไหวแล้วนะ เออ
อุ้ย fireball what the fuck
อุกกาบาตนั่นมัน
อุกกาบาตตก ดุม
โอ้
ตัวอะไรมาอุกกาบาตแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมอนมันเกิดขึ้นในตรงนั้นจุดนั้นประมาณยี่สิบกว่าตัว
อุ้ยอะไรอ่ะ มันเป็นเสาอะไรไม่รู้พี่
ฮะ
มันไข่
พี่ไม่เห็นมันคือไข่เหรอ
เป็นอะไรวะ
พี่ยังไม่เห็นเลยมุมมองมุมพี่
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
พี่ <laughs> ใช่เหรอ
เฮียเอ้ยมันขยับได้ด้วย
เออ robot ของจริง
เฮียทำลายล้างโลก อ๋อต้องยิงขา
มันเริ่มเดินแล้ว แล้วมันยิงไอ้กระสุนไอ้กระสุนกระเด็นกระสุนกระเด็น
โอ้ไม่ถึง
กูไม่ โอ้โชว์พลังมันโชว์พลัง
เออเรื่องแสงเออ
แล้วจะยิงยังไงวะ ทุกคน
เออสักทีไอ้เหี้ย
กูมาละ แล้วกูมาอย่างยิ่งใหญ่
มีอะไรให้กูเก็บไหมฮะ
แล้วกูมาอย่างยิ่งใหญ่ มันจบแล้วอย่างเงี้ยมันจบแล้ว
โอเค เหลือสองตัวตรงนู้น
เจอกูแน่กูบอกเลย
ไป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 
มึง ได้ข่าวว่ามึงขายาวใช่ไหม
หืมพี่โดนอะไรวะเนี่ย
ฮะ
เอารถถังไปเก็บมันพี่
มีน้องพี่ไม่ได้รถถังพี่ใหญ่กว่านั้น
โอ้โห
ว่า
แล้วผมมาแล้ว ยา
อ่ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เออเออื
อ มจะหนีไปเลย แบตเตอรี่หมดอีก
เออ เออ อ่ะ หนีไปไหนคุมยากชิบหาย ตายตายตายจะลงปล่อยกูลงเฮ้ย มันเอาเครื่องลงยังไงวะ
อืม
เอ้ย กูท้อว่ะ ไอ้เหี้ย
อืม
เหมือนมันไปสูงขึ้นเรื่อย
มันจะหนีไปไหนวะ
ๆจะลงไปยังไง
ไอ้เหี้ย
คือ คือกูจะลงไปยังไง
<laughs> ลงไม่ได้อะ
ไม่เป็น
อ้อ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  fuck shit อ้ออ้อ fuck shit
คือยังไงคือยังไงวะไอ้เหี้ย เออเออเออ คือยังไงวะกูคือกู no idea เนี่ย กู have no idea เออเออ
ไม่แตกวะเออ
เออ สุดยอดสุดยอดปะไปข้างหน้ายังไงวะ
<laughs> แม่งเอ้ยตาย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
กูติดอยู่บนนี้ กูไม่ไหวละมานี่ดิ
อุ้ยไอ้เหี้ย
อืม ตกที่สูงโชว์แล้วกูไม่ตายไง อืม กูให้มึงอีกแค่นัดเดียว กูให้มึงอีกแค่เออ
เออ
The robots landing across the world have created devastating damage to many regions.
เหี้ย ไม่ได้โหพวกแม่งไม่ drop อะไรเลยเฮ้ย
กูหมดทุก นี่ไง drop เต็มเลยน้องตรงพี่เนี่ย มันมันตกลงมา ต้องเก็บ หมดทุกหมดโศกไอ้เหี้ย กูไม่เอาละ
เหี้ยแมงมุมยักษ์
กูไม่เอาไอ้เฮลิคอปเตอร์แล้ว
<laughs>
เย็ดแม่กู no more แล้ว ฮะ โว้ยกาเมล่า
อะไรวะ แล้วโอ้โหโอ้โหเฮียมาแล้ว
มันกิ้งมาแล้วมันกิ้งมาโชว์หนึ่งที ทำลายยานก่อนโฟกัสยาน โอ้แล้วยานแม่งอยู่สูงต
พังยานมัน้
องใช้สไน
โหไม่ถึงว่ะ
พี่ยิงพี่ต้องยิงไม่ต้องแล้วงั้นไปไปงั้นไปโฟกัสคาเมล่าพี่เอง
เฮ้ยถึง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 
อย่าลืมนะว่ามึงโดนกิ้งทับทีเดียวตายอ่ะ
อย่า อย่าเข้ามาอ้า
มันกิ้งมาทางกู
อ้า อ้า
โอเคน้องมาสนใจมึงอยู่ดีมาก อืมยานพังก็หนึ่งลำไป
เฮ้ย
Teleportation ship is down!
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห กูสิ้นหวังเลย
เหี้ย
ไอ้ท่าหาดิไม่เออ
จะตายแล้ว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 
น้อ ง โอ้มาหันมาทางกูหมดเลยทีนี้
ไอ้เหี้ย
ไป
เออมันกลับมา
เว้ยมาอยู่บนหัวกู
เ
หนีหนีไปแล้ว
อาตัวรอด
ไม่เอาตัวรอด
เดี๋ยวตัวรอด มึงฟังหน่อยกูขอร้อง
เออ
เออไปโฟกัสกับเวลาไอ้เหี้ย
เออ
เออ
Teleportation ship down!
เฮ้ย มึงมาดิเหี้ยมดมึงหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยมึงด้วยเออ จะไม่ให้มึงเหลือกูทำให้มึงสูญพันธุ์
เออเออ เราไม่มีพลังทำลายล้างมากพอ
หลายรอบเลย
โอ้
อืมอืมอืม
เออ
อืมอืม
เออ
อืมอืม
เออ หมดยัง
อย่า อย่ากิ้ง
ต้องใช้ยาต้องใช้รถถัง อี เอ็ม ซี เท่านั้นถึงจะฆ่าพวกมันได้นี่ไงกูมีกูมีกูเรียกไม่ได้ เก็บของก่อน
หนีมันหนีเหรอ ยัง
เฮ้ย
มันหนีไปแล้ว
หนีเฉย
Original plan. Eliminate the teleportation ships and the monsters.
ไอ้เหี้ย ยังดีรอดมาได้
มึงหนีไปซะ
ดีนะโฟกัสทำลายยานก่อน
โอ้โห ไอ้เหี้ยจุดเลือด
Several large-scale attacks, but still
สุดทุเลมาก
เหี้ยแล้วเหลือฐานอยู่สองคนไอ้เหี้ย
เออ
มึงให้กูมาฆ่ากอซิลล่าสองคนเนี่ย
ถอยกลับก่อนโอเค อะไรมึงเอากูมาทำอะไรสำรวจเหรอไอ้เหี้ย เออเอ้า คุณตุกกูกูหลุด